สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราออกมาจากบ้านเราแล้วพี่น้อง กลายบ้านนาบ่อมาสิขึ้นปากซองพี่น้องเอ้ย สิขึ้นปากซอง ซื้อรถถีบให้ลูกสาวก่อน ขอบคุณลุงกับป้า
ผู้ใด จันขีด
เอออาจารย์ขีดมายังเนาะ ขอบคุณลุงเด้อ ขอบคุณลุงใจดีที่ฝากเงินมาให้หลานสาวซื้อรถถีบ สามพันบาท ได้เจดำไปนำเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง <laughs> นั่งอยู่ท้าย <laughs> นั่งอยู่ท้ายกับหลานสาว ให้เขามานั่งอยู่ในรถเมารถว่ะหลานสาวก็เมารถคือกัน ขี่รถอีได้ห้างหุ่นได้ห้างเฮาขึ้นเที่ยวตลาดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ย กล้าเขาเจ้า อยู่ตลาดตลาดอยู่พี่น้อง
ไม่ว่าคุณไหนฮะ นี่แล้ว
อะ
ไป
กล้าเขางามอันนี้เบิ่งเบิ่ง พี่น้อง อันน่ะเอาละฮะกระจูบโต๊ะว่านนี่
ที่เสียงผม
โต๊ะแล้วทางหลังก็เจ้านะ
น้อง
อันนี้ห่วยโมงพี่น้องเอ้ย
มีนะ
ความครัวบรรณาจารย์ สิข่าวบรรณาจารย์
ว่า ว่า ครับ อยาก
น่าขึ้นไปซื้อเป็นเดือนแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ได้ขึ้นไปซื้อ สิขึ้นก็ยากเวียกแหน่กับ โควิดมากั้นแหน่พี่น้องเอ้ย นี่นี่
ได้ยังไง
ขอบคุณหลายๆเด้อลุงเด้อ ขอให้ลุงกับป้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขมาสุขดีอย่าเจ็บอย่าจนจักเทื่อเด้อป้าลุงเอ้ย ให้มีงานการที่ดีเข้ามาในชีวิตเนาะ ชมบรรยากาศไปนำกันนำ ฝนก็ตกสองคืนแล้วพี่น้องตกบ่แรงบ่พอสิได้กล้าดอกเราก็จูบเอา
เบิ่งดู ดูครับ
อันน่ะอุ้ยเขาเจ้าเอากล้าเธอบ่ได้สารนี่นะจนเขียวเนี่ยตอนนี้สิตกตา โอ้ยสามตา ยืมแล้วพี่น้องเอ้ย ทางเขาเจ้า
ไม่มีเนาะ
ถ้ามีน้องก็ได้กล้าก่อน ถ้าบ่มีน้องก็
บ้าน
ก็ถาน้ำฝน ข้ามเอ็มนางมาโอ้ยข้ามติดนางลม นางล่มเลยเนาะเขาเอิ้น งาม อยากได้เด้ ขี้ต้มพี่น้องขี้ต้ม เนาะลูกมันนอนหลับเลย ลูกนอนหลับง่วงแล้วนะ ตอนนี้หน้านะนอนตากแดดอยู่ โอ้ย เฮ้ยเขาตกกะพงบ่เนี่ย เนี่ยนาลีตกกะพง คันว่าน้ำนะบ่มีนะ แล้วเราจุมันจะน้องตัวนี้บ่ ตกกะพงหลายตาเติบเลยพี่น้อง ออกแล้วเยี่ยมมาเยี่ยม ต้องไหลงัวได้มีหลักหัวหัวออกเนี่ย มาฝนทางเขาเจ้าแห้งได้นี่เนาะ เปื้อนทางเฮาบ่ได้มีมะน้ำในนี้ ฝนมันเที่ยวทางนี้อีหลี สงสัยเขาเจ้าเอากะพวมฝนหั้น ไอ้ยา หัวคิดหัวขวางโอ้ย
มา ไปลงแพ้ใหม่ แพ้ให้เสียหน้าแล้ว
ยังบ่ครึ่งนะพี่น้องยังไกลเติบอยู่ ป๊าเครือบักแตงเขาเจ้าหั้นนะ นี่เดินเฮือนเลย โอ้ต้นบักหุ่ง เบี้ยบักหุ่ง หนทางขนองเนินอะหยา ลงบ่ได้ตกใจวาบ อื้อหือบ่รู้เบี้ยผักบุ้งเขาเจ้า
อยู่บ่ได้
ก่อนสิเข้าในเมืองก็ให้พี่น้องชมบรรยากาศทางเข้าเมืองเนาะ มีอันนี้เราขึ้นมาทางลัด ก็สิใกล้กว่าทาง พุ่นแหน่จักหน่อยเนาะ ขาเมือยันสิเมือทางพุ่นแหละพี่น้อง สิไปกินน้ำอ้อยก่อน น้ำอ้อยอยู่ทางนั้น จอกละซาวบาท สิเข้าเมืองแล้วบัดนี้ป้าแบ่หลายดิ แพะแพะ
เข้ามาจากชื่อ
ซื้อแล้วนะ มันอยู่ในทางเข้าไป หันขายรถถีบ หัวแด่นๆอยากได้แต่เฮิงแหละ ก็เฮ็ดบาปเพิ่นบ่ได้พามา
สีชมพูด้วย
มักสีชมพูบ่ เข้าทางดำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย รถตกคลองขึ้นบ่ได้บ่ ป้ากับหลาน จ้องก็จ้องน้อยๆอันบัดเมื่อก็เอารถถีบผูกใส่ เทิงรถ เมื่อแล้วก็ซ้ำสิขี่ตากแดดพี่น้องเอ้ย
ยินเราถ่ายจังนี้จัง
หึ
บ่ยินเราถ่ายหน้า
บ่นะบ่อยากให้เบิ่งหนทาง
บ่แล้วเราถ่ายไป ครับ บรรยากาศ ถ่ายด้วยการบริษัท
อ้าร้านขายรถ อยากได้มาขี่ได้จักคัน โอ
เออ้
ย งามมาเลยพี่น้องเอ้ย ได้สิขอเขามาขี่ก่อน หลายผลึก
รถข่อยนี่ก็มีเงินใส่น้ำมันบ่ สิสิไป
เข้าเมียงแล้วพี่น้อง แต่รถบ่หลายเด้อเมียงก็ได้ เมืองสองคอน คันเมืองเมืองสวรรค์สิหลายกว่านี้รถก็ได้
แขวงกับเมืองนะ
แขวงสะหวันนะเขต
สวรรค์ก็เป็นแขวงแล้ว อันนี้ก็เมือง
โอ้ยร้อน
ไม่ใช่ห้านาทีนะ
โอ้ แดดแม่แมบ
หนูแวหนูจะเอา
ลงมาลงมามันแดดนะลูก
หนูจะโดด
ผู้ห้ารถถีบพี่น้องเอ้ย มามาแม่จุงแขนมา
อ้าวพี่ชมพู่คือบอก
ใส่ หานใด มืดแท้พี่น้อง เลยมักตัวใดลูก
คือบ่งามแท้เฮ้ย
สีบ่งามเนาะ
สีบ่งาม สีชมพูอีกแล้ว เออ
นี่
อืม
มันที่บ่ใหญ่กว่าเฮาอ่ะ
มันใหญ่กว่าอีร้อย
ฮะ
<laughs> ขั้นเท่าไหร่นะ
ตัวไหน
อืม
ตัวนี้บ่ตัวนี้พันแปด
อืม พันแปด
อืม
อืม
มันยัง
แบบแบบนั้นเด้
เออ
แบบนะ
ตัวนี้
อืม
สองพันปลายสิ
อันนี้ได้เท่าไหร่ก็
อืม สองพันปลายสิ
สองพันปลาย
อืมตัวนั้นดีกว่านี่กล่องนิ้วมันดีกว่า
อืมมันก็ดีกว่ากัน
ตัวนั้นนะ
อืมนิ้วมัน
ตัวนี้ดีกว่า
อืม
อะไรพ่อมันคือบ่มาเนาะ อีร้อยหมากตัวได้ลูก หมากตัวนั้น
เอาก็มาสีนี่
นี่
หมาก
สีชมพูยังวะ
ข้างตัวนี้ดีกว่านี่
บ่หมากสีมัน
ตัวนี้ ตัวนี้ยี่ห้อธรรมดาตัวนี้ยี่ห้อตัวนี้
อันนั้นเท่าไรสันนะ
ตัวนั้นสองพันเอ็ด
สองพันเอ็ดตัวนี้พันแปด
เอาตอนนั้นแหละร้อนจะงาม
เอาสีแดงค่ะพี่ยังลูก ว่า บ่หมากหมากสีนี่ หมากสีนี่ก็เอาสีนี่อะ ตามใจผู้ขี่ เอาบ่ได้ขี่น้ำเธอ หมากสีชมพูพี่น้องเอ้ยได้แล้ว ให้ให้มาให้ ให้บ่าวหันให้ก่อนลูกออกมาก่อนอีหละนะออกมา ให้บ่าวหันให้มันแน่นๆก่อน ปัดเมื่อจังได้ขี่โลด
มันคือบ่แบบนั้นจะร้อย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แบบแบบแบบนี้แพงเลยเนาะ
ไปนี่คันจะเอาไปไหนมีตัวถือตัวเพชรกันมี
โอ้ยมันผู้หญิงมันขี่บ่เป็นดอก
หืม
เอาตัวนั่นแหละถามมึงซื่อๆ
เอาตัวนั้นบ่
เออ มักขากบ่ลูก อืม สิได้ขี่รถถีบแล้วบัดนี้ สิขี่ออกไปหาน้องแทน อยู่เที่ยงนาพาสุกเจดำ พันแปดเด้อ บ่เอาสองพันสองพันกว่าก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย ป้าลุงเอ้ยเบิ่งเด้อร้านเจ้านะ <laughs> สิเอาราคาพันแปดเด้อพี่นะเด้อป้าลุงเอ้ย นี่อันนี้มันธรรมดาเพิ่นก็อยากได้แม่ว่าให้เอาต้นโตสองพันปลายก็บ่เอาอยากเอาพันแปด
แบบนี้
อ่า
งามบ่นี่ เอ่อ
เอ
กีฬามักสีชมพูนี่
ได้แล้ว
สีผู้หญิงเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
มัก
อาหารหันมาขอบคุณป้ากับลุงดู
ว้าวดีๆ
ขอบคุณนะป้าลุง
ให้ขอให้ป้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ว้าวดี
ขอให้ป้าอยู่ดีมีแรงเด้อ
ป้ากับลุง
ขอบคุณลูก
เฮาก็สิได้ลาคลิปพี่น้องเอ้ยอุ้ยฮ้อนแห้งสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยสิเมื่อเฮ็ดน้ำกระปุ่นกิน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบใจ ขอบมกขอบใจทุกคอมเมนต์ขอบ
ปีหนึ่ง
มกขอบใจทุกๆท่านขอบคุณหลายๆทุกๆท่านที่ติดตามจิยุดันทำมาถึงมื้อนี้เนาะ
หลายสีเลย
บ่ได้ลูกชายผมมาซื้อนะ
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ
มันหนักขี้
ปีเดียวลูกชาย
พี่น้องแล้วเด้อพี่น้อง เอาภาพก่อนจังหน่อย
ไปไปดูน้ำมันบ่
ดูแม่
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ย
ค่ะ
นี่โดดร้านสาวเจ้า งามบ่สีชมพู ว่าสิจบยังบ่ได้จบคลิปพี่น้องเอ้ย เอาภาพมันก่อน บ๊ายบายบัดนี้ไปอลีแล้วบัดนี้พี่น้อง